ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีแม่ครู
ค่ะ ส
ะ
ลัดดานะครับผม
วัสดีค่
จ้าลูก
สวัสดีครับผม
ะ
สวัสดีค่ะแม่ดวงด้วยนะคะ
ครับผม ครับครับผม
ทางช่องลูกนิวพารวยลูกเจ๊น้องพารวยนะลูกเนาะ
ครับผม
ค่ะ
จ้าแม่ดวงพารวยนะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ก็ลูกได้มาติดตามเนาะแม่ครูลัดดา
ครับ ครับแม่
จ้าลูก
ก็ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนี้ก็ถามหากันเนาะ
ใช่ อ๋อเหรอคะลูก
นะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าให้มาขอแนวทางของแม่ครูลัดดานะครับ เพราะว่ามันถูกมาสองงวดติดเลยเนาะแม่เนาะ
อ๋อ จ้าลูกก็
ค่ะ
เจ็ด
มีหลุดบ้างเนาะจ้า
เอ่อเจ็ดเก้าห้าศูนย์งวดก่อนก็ตรงๆห้าศูนย์
จ้า จ้าลูก
นะครับงวดนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่เนาะแม่ครู
จ้า
แต่ว่าหลานจับให้ก็ใกล้เคียงอยู่เนาะ
นะครับ เออ
จ้า
มันออก เก้าสี่ แล้วว่าจับได้
เนาะ
เก้าแปด
เก้าเก้าหก
นะคะ
เออเก้าหก
อ๋อเก้าหกแม่นบ่ค่ะโอ๊ยสองแต้มหนึ่งเนาะ
เก้าหกลูกจ้ะ จะกราบ
เออ
ค่ะ
ขออภัยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะเจ้าค่ะเนาะ
เกือบถูกเนาะแม่ครู
ค่ะ
จ้า
ลัดดาแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ
จ้า
ก็ท่านผู้ชมนี่ก็ยังศรัทธาแล้วก็รักแม่ครูเหมือนเดิมไม่งั้นคงไม่ถามหาหรอกเนาะ
ค่ะ
ก็ถามหาแม่ครูอยากได้แนวทางของแม่ครูแอดมินมาตามให้แล้ว
จ้า
นะครับประกอบกับแม่ครูนี่ฝันดีด้วยนะครับผม
จ้า
แล้วก็มี อาจารย์ปู่ไตจากอาสมอโลคยาเนาะแม่ครู
อ๋อค่ะ
นะครับผมได้ฝากไข่ฝากข้าวแล้วก็ฝากข้าวสารแล้วก็ฝาก น้ำดื่มมาให้แม่ครูนะครับผ้มไข่สองแพ็คเนาะแล้วก็ข้าวสารสองถุง
โอ ค่ะ ค่ะ สองถุงแล้วก็น้ำอีกสามแพ็คค่ะ
น้ำอีกสามแพ็ค อืม ครับก็ถือว่าเป็นบุญ
อันนี้ก็ทางแม่ครูลัดดาก็ขอขอบคุณปู่ไตนะคะ
ครับผม
วังอโรคยาเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อำเภอประโคนชัย ใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
จะกราบขอบพระคุณปู่ไตด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ที่ได้ศรัทธาเมตตาแม่ครูผู้น้อยผู้ลำบากคนนี้เนาะลูกเนาะ
อืม
ค่ะ
จ้ะ
ปู่ไตแล้วก็ครูเบนเนาะค่ะแม่
ครับ
จ้าครูเบนปู่ไตค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเป็นบุญเนาะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะค่ะ
ครับผมมีบุญร่วมกันเนาะแม่ครูเนาะ
จ้านั่นแหละจ้า
อืมครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม
เออครับผมก็
ส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
เออเดี๋ยว แล้วแล้วปู่ไตท่านก็บอกว่าถ้าเกิดว่าวันไหนได้มาแถวนี้ก็จะแวะมาหาแม่ครูลัดดาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะมา
<laughs> ครับ
ค่ะ
หาแม่ครูลัดดาถึงบ้านเลยนะคะ
อืมครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าทางครอบครัวของแม่ครูก็คือแม่ครูนี่เป็นเสาหลักของครอบครัว
ใช่ค่ะลูก
ทำทำอะไรบ้างครับแม่ครู ทุกวันนี้หลักๆเลย
หลักๆก็จะมีอะไรลูกก็ดูแลแม่เนาะไปไหนจะได้ก็หลานน้อยเนาะ
เออแม่ ครับ
แล้วก็เป็นไข้ก็เพิ่งอาการเพิ่งดี
ใครครับแม่ครู
จ้ะแม่ครูเป็นไข้ไอเป็นหวัดจ้ะตัวร้อนก็ไปหาหมอ
โอ้แม่ครูเป็นไข้เป็น อ๋อ ครับ
จ้ะก็ดีขึ้นเมื่อวานก็ดีขึ้นวันนี้ก็ดีขึ้น
ครับ
จ้ะดีขึ้นแล้วจ้ะ
ครับเห็นแม่ครูว่าน้ำหนักลดไปห้าโลเลยใช่ไหมครับแม่ครู
จ้ะน้ำหนักลดจ้ะห้าโลจากหกสิบเอ็ดเหลือเหลือห้าสิบหก
อืม โอ้หกสิบเอ็ดเหลือห้าสิบหก
จ้ะ
อืมก็ถือว่าลดไปหลายโลมากเลยครับแม่ครู
ใช่ค่ะไม่ค่อยได้พักผ่อนค่ะ
ครับผมแล้วก็ แม่ของแม่ครูก็คือยายที่ป่วยติดเตียงอยู่ก็เป็น
ก็เป็นงูสวัสด์เพิ่มจ้ะ
เป็นงูสวัสด์อ๋อ ครับผม
เป็นงูสวัสด์เพิ่มมาอีกสิก็ยิ่งแต่ปวด
อืม ครับผม
ข้าวก็ทานไม่ได้
อืม ครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ครูลัดดาด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
แนวทางไม่ถูกก็อยากให้ท่านผู้ชมนี่ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาวันนี้จะมาขอแนวทางของหลานน้อยนะครับ อาจารย์น้อยแล้วก็ความฝันของแม่ครู
ค่ะ
นะครับ
แม่ครูฝันว่ามีผู้หญิงเอาผ้าถุงผ้าไหมอ่ะมาให้ห้าผืนมีแต่สวยๆ
ครับ อ๋อ
คือฝันนะคะ
ครับผม
ทีนี้เมื่อวานวันพระเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ขอขอองค์ปู่เนาะว่าเพราะว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้นอน
ครับ
อย่าพูดนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าแม่ครูอุปโลกขึ้นมานะแม่ครูเห็นเก้าสี่แม่ครูก็ไม่ได้บอกใครเลยตรงๆเลยดูแล้วดูอีก
เก้าสี่ อื ม เออ
พูดแล้วน้ำตาจะไหลเก้าสี่ร้องไห้เลยนะโอ้จ้า
นี่ แม่บอก
เออ
ค่ะ
เลข
เออ
พอเลขออกเนาะ
เลขออกก็น้ำตาไหลเลยเก้าสี่แต่หลานก็กำข้าวสารได้เก้าสิบหกนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่เข้านะคะแต่แม่ครูมาเห็นว่าเท้าเก้าเก้าสี่
ครับอัน เห็นตรงไหนครับแม่ครู
เห็นเลขเห็นกับไข่พญานาคหินที่ได้มา
เก้าสี่ ตัวเดียวเลยใช่ไหมครับแม่ครู
เก้าสี่จ้ะ
โอ้ย เสียดายเนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ทีนี้เมื่อคือเมื่อวานวันพระเนาะ
ค่ะ
ครับ
แม่ครูก็ขอแม่ครูก็เอาแป้งทาก็เห็นสี่เจ็ดเก้าค่ะแต่ก็ไม่รู้ยังไงนะเรียงกันลงมาเลยเหมือนกับเก้าสี่ก็เรียงลงมา
สี่เจ็ดเก้า อืม ครับผม
เห็นตรงหินเนาะค่ะแม่
เห็นตรงหินค่ะ
อ๋อ งวดก่อนเห็น เก้าสี่ งวดนี้เห็น สี่เจ็ด
สี่เจ็ดเก้าจ้ะ
อ๋อ ครับ อืม
เมื่อคืนชัดมากเลยจนขนลุกนะว่าโอ
อืม ค้รับ
ยสงสัยไม่ได้นอนก็ปู่ให้เห็นทางนี้ก็ถือว่าดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
คือค่าเก้าสี่ก็ตรงๆแต่ไม่ได้ออกสื่อออกช่องออกเลยค่ะ
อืมมันไม่ทันเนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะลูก
ครับผมเนาะ เดี๋ยวเห็นแม่ครูบอกว่าเห็นมีท่านผู้ชมเนี่ยส่งธูปมาให้ธูปหอม
จ้าธูปนี่ค่ะแม่ส่งมาให้คือธูปแบบนี้แม่ครูก็ไม่เคยเห็นเนาะจ้ะ
ครับ โอ้ย ครับ ครับงั้น
ก็แม่ส่งมาให้ก็จะได้จุดเนาะลูก
ครับเออ จุดธูปจุดเทียนบอกปู่บอกย่าก่อนเนาะแม่ครู
จ้า จ้า
ครับ
แล้วหลานน้อยล่ะ
ครับ จุด จุดธูปจุดเทียนก่อนก็ได้ครับ
โทษก่อนแล้วค่อยพูดเนาะลูกเนาะ
ครับผมเดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนบอก
จ้ะ
อัน บอกกล่าว
อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
โอ้ปู่ตายปู่ตายใจบุญ
สาธุเนาะค่ะ
ครับ
ทั้งข้าวสารพร้อมเนาะค่ะเนาะ
ก็ อืม ก็ถือว่าเป็นบุญเนาะที่ได้นะ
จ้า ใช่ ปู่
ค่ะ
ครับผมอาจจะมีบุญร่วมกันแต่ชาติปางก่อนนะครับผม
ไตเนาะเป็นบุญใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนแอด แอดมินนะตั้งใจจะมาหาแม่ครูพอดี แล้วอยู่ดีครูเบนท่านก็ถามพอดีเนาะว่ามีใครที่อันนี้หรือเปล่าลำบากอยู่หรือเปล่าก็เลยอยากช่วย
ค่ะ
จ้า
แอดมินก็นึกเห็น
ค่ะ
ขอบคุณมากนะลูกนะที่แม่ดวงค่ะ
ก็คือก็เลยนึกเห็น นึกเห็นแม่ครูเป็นท่านแรกเลย เพราะว่าแอดมินจะมาหาแม่ครูพอดีเลยวันนี้
ค่ะ
จ้า
บอกว่าเห็นซื่อๆ
เห็น
ค่ะ
เห็นตัวนั้นตัวนี้ซื้อก็ได้
จ้า
หวยน่ะมันบ่ได้
โอ้ยแม่เอ้ย
อา โอเคค่ะ อือฮึ
จะจุดอยู่ไหมเนาะลูกเอ้ย
มี มีน้ำมันพืชไหมครับแม่ครู
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชก็แพ๊ง
น้ำมันพืชแพง
ๆเนาะแม่ครูเนาะ
น้ำมันพืชน้ำมันพืชก็หมด
ตกขวดหนึ่งตั้งหลายบาทห้าสิบหกสิบ
มีอยู่มีมีอยู่ในนี้อยู่ลูก
อืมครับผม
มามื้อลมแรงพอดีเนาะ
เออ ไม่เป็นไร แต่วันนี้บรรยากาศดีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าไม่ร้อนนะครับ อืม ครับ หลัก ๆ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนี่มีโชคมีลาภกับแม่ครูนั่นแหละครับผมเนาะ จะได้มีบุญวาสนาร่วมบุญกันนะครับท่านผู้ชม อืม
ยายก็มาส่ง ยายก็มาส่ง
ลมคักแท้
อืมจุด
เนาะ
จุดได้ไหมครับแม่ครู
เดี๋ยวจุดตะเกียงเอาเนาะลูกเนาะ
ลมเนาะ
อืม
จุดตะเกียงดีกว่า
หรือฝนสิตกอีกบ่จักเนาะค่ะเนาะ มื้อคืนตกแรงบ่ค่ะแม่อยู่
อืม
ไม่ตกเลยจ้ะลูก
นี่
อ้าว
อืมอยู่ฝนตกแรง
อ๋อเออแม่น อยู่
อืม
โอ้ยไม่ตกเลยค่ะ
อยู่หม้องหนูเช่าน่ะ
ไม่มีสักนิดเลย
อืมครับ
ตกแรงขนาดเลยค่ะแม่มื้อแลงนี่มื้อคืนน่ะ
โอ้อยู่นางอยู่นางรองนี่ตกแบบ อื้อฮือ ฟ้าถล่ม
อา แต่ว่าบ้าน
มันจะได้กินอึ่งหรือบอกงั้น
อืม
อืม
เนาะ
ครับ
แต่ว่าทางบ้านแม่ก็เริ่มครึ้มอยู่เดะค่ะมื้อนี้สงสัยสิมามื้อนี้ล่ะค่ะ
คืมแต่ มามือนี่ละมั้งลูกมาถึงมือนี่ละมั้ง
อืม
มันร้อนเดะเนาะแม่เนาะ
อ้าวก็ สา ธุ ๆเนาะ
จ้า
ค่ะ
ขอให้ตกจะได้เย็น ๆนะครับ
จะได้เย็น
ค่ะ
จะได้ชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำ
หน่อยโอ้ย
ยายก็จะได้เย็นเนาะ
ใช่
จะได้นอนแบบ
เป็นงูสวัสด์ยิ่งแต่ปวด
มันยิ่งออกร้อนใช่ไหมครับแม่ครู
อืมค่ะ
ใช่ออกร้อนปวดถึงกระดูกเลยนะลูก
งูสวัด
แล้วคุณยายดีขึ้นหรือยังคะแม่
อ๋อ
จ้าดีขึ้นมานิดหน่อยอยู่ลูกดีขึ้นอยู่นิดนึง
อืม ค่ะ
เป่า
ไอ้สร้อยสังวาลนี่
สร้อยสังวาล
ช่อยเอ้ยช่อย
สร้อยสังวาลนี่เป็นสุนัขที่สามารถไล่วัวได้ เวลาวัวเข้ามาในบ้าน เขตบ้านของ
ในหัวเนาะ
รู้เรื่อง
แม่ครูเออ ไล่ ไล่ไปเลยนะครับ เห่าแล้วก็ไล่วัวไปเลย บางทีก็ต้อนวัวเข้าคอกด้วย สุนัขสุนัขแสนรู้เนาะ
เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
อืม ครับ ก็คือเห็นใครขี่ผ่านเห่าหมดไม่สน <chuckles>
ไม่สนเห่าด้วยไล่ด้วยแต่ไม่เคยกัดใครนะ
ครับ
จ้ะ
อืม ครับ พอดีได้ ได้ธูปหอมมาก็เลยอยากจะลองจุดดูเนาะแม่ครูเนาะ
จ้ะจุดสีนี่เลยเนาะ
ครับ
จุดทั้งสองบ่ลูกเขาให้จุดสองบ่
ครับ อืม มันได้ไหม
แม่ไม่เคยจุดเนาะ
จุดอันเดียวก็ได้มั้ง
จุดอันเดียวบ่ลูก
ครับผม
แอดมินก็บ่เคยจุดคือกันเนาะ
เออ อันนี้แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันเห็น
เขาเขาเอิ้นกำยานบ่น้อค่ะ ท่านผู้ชม
เออ
จ้าเขาเรียก
คอมเมนต์มาได้เนาะ
เออ
กำยานแม่แม่
ก็เลย
เอฟ ซี บอกว่าธูปกำยานแม่ครู
อ๋อ ครับ เนาะ
เนี่ยธูปกำยาน
เออ ธูปกำยานเนาะมันหอม
แต่ว่าหอม
หอมดิ
เออ
เอาไปหอม
แอดมินแอดมินก็เลยเรียกธูปหอม ธูปหอม <chuckles> เพราะมันหอม แล้วมันก็มีควันเนาะ
มีควันด้วยนี่ลูก
มีควันอยู่ครับ
อืม
แต่ว่ากลิ่นหอมนะคะ
อืม เทใส่กันไหมแม่ครู หรือว่าเอางี้
เนาะเอาเทใส่อีกก็ได้ ชามันน้อย
เอาเทใส่ไปอันนี้ก็วางไว้เนาะลูกเนาะ
อเออโอเคเนี่ยใส่ปั๊บ
หอมจริงค่ะ
อืมหอมมากเลย อืมอืม
ขอเสียงข้างใน
อ่ะก็จุดธูปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จุดธูปไหว้ปู่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ที่นี่เนาะ
อืม
ปู่ดำมันก็เคยให้แม่นคือกันเดะ สามตัว สองตัว
เออปู่ดำก็เคยให้เข้าตลอดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ เทิงปู่แปดศอกเนาะ
อืมเข้าเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมีแนวทางของหลานนะครับผมของแม่ครูลัดดาแล้วก็ความฝันนะครับ บอกเป็นตัวเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ
เออใส่สังวานนี่
อืมก็จังหวะเห็นคน
เขามาเฮ็ด อั่นก่อสร้างเนาะ
เออ
คนหลายก็เลยเห่าเนาะ
ครับผมอืมมีคนมาทำก่อสร้างจะทำสนามฟุตบอลเนาะข้างบ้านของแม่ครูนะครับด้านหน้านี่ก็เป็นปู่ดำนะครับผมแล้วก็ปู่แปดศอกนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริตวานเมตตังสเมตตาปทันตาวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปสิริสิขะรัตเตจันตะเลเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหะวัตุมิเคเตภุมาจจันตุเทวาชระทระวิสเมยะขะกันทนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยังปทันตาธัมมัสสวนกาอินังกลาไนสินกอิสนังกลาเตสนกอิสนมกรณเตสะอุจกหมังกลาเตสนวิสนมันจิกอิสนกลาอิกงรองเนจิสนเนจิเมนเนจิกอิสนกลาเตสนเสกะอุจกหัสนมกรณเตสนวิสนมกอินงกลาอิสนมกอินงกลาเตสนวิสนอิสนกอิสอุจกหัสนมกลาเตสนวิสนอินกจิกมกลาเนสนเสนอินกลาเตสนวิสนกอิสน นาคี พ่อเคยบอกเจ้า ว่าให้เจ้าแต่ง ครูบาอาจารย์บนเกศาเจ้า เจ้าได้ทำหรือยังนาคี
อืมครับ
ที่มีเสาต้นสี่ต้น ขันสี่ขันนะลูกนะ ทำให้ถูกให้ต้องนะนาคี ทำเหมือนที่เจ้าทำนั่นแหละลูก
อืม
ต้องเปลี่ยนให้เขานะนาคี
อืมค่ะ
ครับสาธุครับปู่
เนาะ ถ้าเปลี่ยนแล้ว
ไม่ใช่เล่นๆนะนาคีที่เกศาของเจ้า อย่าให้หลานจับนะลูกนะ หลานกำลังซน ใครก็จับไม่ได้นะเกศาของเจ้านะนาคี ทำซะลูก
อืม ค่ะ แนวทางหรือว่าโชคลาภจะได้หลั่งไหลเข้ามาใช่ไหมคะปู่
ใช่ ต้องทำทุกปี
อ๋อ
เปลี่ยนให้เขาทุกปี
ทุกปีเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
อ๋อ ค่ะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ยังติดขัดเรื่องโชคลาภ อย่างงี้เนาะค่ะปู่
ใช่ลูก ถ้าเขาได้ทำได้แต่งตรงนี้นะ
อืม ค่ะ
บารมีเขาจะเกิดอีกนะลูกนะ
อืม สาธุ ให้คืองวด หกหกห้าเก้าเก้าห้าเด้อ
บารมีของคนเรามันมันมีหมดนะลูกนะ
ค่ะ
ฝากบอกเขาด้วยนะลูกนะ
ได้ค่ะปู่ ก็ขอให้แนวทางงวดนี้ให้เข้าอีกนะคะปู่ เดี๋ยวจะให้แม่ครูลัดดาแต่งเปลี่ยนให้เนาะ ค่ะ แล้วปู่อยากได้อะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ?
อยากให้ทำ
อืม อยากให้ทำตรงนี้เนาะ
เป็นครูกนันเขาเรียกว่าครูกนันบนเกศาของเขานะลูกนะ
ค่ะ
ครับ อืม
ใหญ่มากนะลูกนะ
ครับ
อย่าให้หลานจับนะลูกนะ
อ๋อครับครับปู่
มันผิดนะนาคี พ่อกลับก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
ครับสาธุครับปู่ครับ
สาธุเนาะค่ะเนาะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่เรายังไม่ได้ต่อ ๆ กันเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม
อืม
ไม่แน่ถ้าแม่ครูลัดดาแต่งเปลี่ยนไว้แล้วแนวทางอาจจะกลับมาเข้าสามตัวเหมือนเดิมก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืมครับ
อืม
ครับ อืม เมื่อกี้ปู่ท่านก็บอกว่าให้ไหว้ครูใช่ไหม นะครับผม
เปลี่ยนขันแล้วก็เสาที่มันมีสี่เสานะคะแม่แล้วก็ขันที่ว่า
เออ
อ๋อ นี่แล้วค่ะ
เออค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่ากรูกนันเนี่ยบนเกศาของแม่
อ๋อ ครับ
แกบอกว่าถ้าเปลี่ยนให้แล้วโชคลาภก็จะเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะแม่
อืม ครับ
อาจจะเป็นที่คุณแม่ยังไม่ได้เปลี่ยนก็เลยเข้าบ้างเข้าแบบเว้นงวดอย่างนี้ก็ได้นะคะแม่
อืมครับ
อืม
ปู่ท่านก็ว่าอย่างงั้นเนาะ
ค่ะ
สงสัยปู่ท่านก็เห็นตรงไหนที่มันยังขาดตกบกพร่องไปนะครับ บางทีคุณแม่นี่ก็ภาระเยอะหลายอย่างก็เลยอาจจะหลงลืมหลงลืมใช่ไหมแม่
ใช่ลูก
อืม
ครับผมหลายอย่างเนาะไหนจะแม่ไหนจะหลานนะครับไหนจะพี่เนาะ
เพิ่นว่าให้เปลี่ยนทุกปีค่ะ
เออ
อ๋อค่ะ
แสดงว่าแม่ครูนี่ไม่ได้เปลี่ยน
ถ้าให้เขาทำให้นะ เขาเอาสามพัน
โอ้ สามพัน
นี่ลูก แค่นี้นะ
เออ
ขันสี่แล้วก็สี่ต้นนี้นะ เอาต้นโมกนะ
อืม
อ๋อ
ต้นโมกนะ หายากด้วย
ครับผม โอ้ ก็ถือว่าเป็นเงินที่เยอะนะครับผม
ใช่สาม
แพงอยู่นะคะ
สามพัน
พัน
เนาะ ครับ ตามธรรมดาแม่ครูก็อาจจะไม่มีปัจจัยในการทำสิ่งสิ่งนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเกิดใครมีโชคมีลาภกับแม่ครูอยากจะร่วมงวดนี้ก็ค่อยว่ากันเนาะแม่ครูเนาะ
ค่ะ
ครับผมทีนี้ก็มาถามแนวทางความฝันของแม่ครูกับหลานนะครับ
ค่ะ
หลานบอกวันพระเลยใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่บอกวันพระเมื่อประมาณตอนเย็น ประมาณ
อ๋อ
สี่โมงเย็นนี่แหละสี่โมงกว่าๆเลย
ครับ บอกสี่โมงเย็นของเมื่อวานเพราะ
ใช่เขาวิ่งไปวิ่งมาเนาะเมื่อวานแล้วก็มี
ครับ
คนที่แม่ไปไหนแกก็จะไปด้วยเนาะแกก็มาประจำลูกก็เคยเห็นเนาะ
ครับ ครับผม
จ้ะ แกก็นั่งจะทำทำกับข้าวตรงนี้แหละหลานวิ่งไปก็ไปตะโกนบอกเลย
ครับ ตะโกนบอกเลย
ตรงหูเลย
โอ้ ครับ
แปดเก้าเก้า
เออ
อืมค่ะ
แปดเก้าเก้า
นั่นแหละลูก
เสียงชัดเลยใช่ไหมครับแม่ครู
ที่แกแกจนว่าโอ้อนายอนายให้หวยยายเหรอ
เออ
ว่างี้ให้เลขยายเหรอ
ครับผม
อนายบอกยายเหรอ
ครับ
ค่ะ
ยายมันก็ไม่ได้มานานแล้วแกก็ว่าอย่างนี้
อื ม ครับ
จ้ะก็ได้ยินกันสามสี่คนเลยใช่ไหม
แม่ครูได้ยินไหมครับ
ได้ยินแม่ครูว่าโอ้แม่ครูน่ะ
ก็เลยตกใจ
ตกใจว่าโอ้แม่ครูก็ถือไม้กวาดกวาดด้วยเนาะ
อืม ครับ
แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรอย่างนี้นะมี
ครับผม
พี่คนหนึ่งนั่นแหละแกพูดลั่นออกมาเลย
อืม
แกว่าหลานให้
อืม
แล้วแกว่าอย่างนี้
ครับแปด
ค่ะ
วันพระ
ครับผม
แล้วก็ให้กำข้าวสารด้วยเมื่อวานนี่
อืม ได้กี่ กี่เม็ด
ได้เจ็ดสิบสองเมตรจ้ะ
เจ็ดสิบสอง เม็ดอ๋อ
จ้าวันพระเห็นวันพระ
ครับ แม่ครูเห็นเป็นวันพระก็เลยให้หลานกำ
จ้าลูก
อืม ครับ แล้วก็ แปดเก้าเก้า ใช่ไหมครับแม่ครู
แปดเก้าเก้า
เออ
เก้าเก้านี่ไม่ค่อยชัดแต่เก้านั่นแหละลูก
เออ แต่เจ้าเจ้าเก้าเก้าเงี้ย
เจ้าเจ้าเก้าเก้านี่แหละ
เออประมาณนี้แหละเนาะ
จ้า
ครับ อืม ก็คืองวดก่อนกำได้ เก้าสิบหก แต่มันออก เก้าสี่ เนาะแม่ครูเนาะอืม
เก้าสี่
เกือบถูกนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็คือแต่ก่อนหน้านั้นห้าศูนย์มาตรงๆเลย
ห้าศูนย์ตรงๆ
ครับผม แล้วทีนี้ขออนุญาตถามแม่ครูหน่อยครับ ที่แม่ครูฝันว่ามีคนเอาอะไรนะครับมาให้
ค่ะ ผ้าถุงมาให้ห้าผืนเอาไปว่านี่ของเจ้านะ
ผ้าถุง อ๋อ อ๋อ
ผ้าถุงมีแต่ผ้าไหมนะลูก
ผ้าไหม
จ้ะ
ห้าถุง
ห้าผืน
ห้าผืนเป็นใครครับแม่ครูที่เอามาให้
จ้ะ เป็นผู้หญิงแม่ครูไม่เคยเห็นเลยจ้ะ
อื ม ครับ ก็คือฝันก่อนหน้านั้นที่จะหลานจะบอกโชคบอกลาภ
ใช่ฝันก่อนฝันก่อนได้สองวัน
อืม ครับ ห้าผืน
ห้าผืน
อืม แต่ว่าตามลัทธิอาจารย์แต่ละท่านฝันในลักษณะนี้เขาว่าเลขจะถูกนะครับแม่ครู
ก็นั่นเลยลูกเอ้ยแต่ฝัน
ค่ะ
อืม
งวดก่อนก็ฝันดีนะว่าได้ใส่กำไลเก้าเสียนเนาะ
ครับ อืม ใส่กำไลเก้าเศียรเถอะ
เก้าเสียง
ใช่
เก้า
เออ
ก็ที่แม่
มันยืนมา
เออ
แม่เล่าให้ฟังนั่นน่ะ
แล้วเนาะ
เก้า เก้าแม่ครูเป็นสี่เป็นเก้าสี่
แล้วก็ไม่ได้ตีกันเนาะ
แต่เราก็ไม่ได้ตี
ได้ตีลูกนะตี
อืม
เออ
เลขแม่น
ครับแต่
ค่ะ
แม่
ไม่ทันได้คิดถึง
ใช่นั่นเลยลูก
คิดแต่ว่าเลขมันจะเข้า
อืม
อันนี้ผ้าถุงห้าผืน
ห้าผืน
เออผ้าถุงห้าผืน
สิตีเป็นเลขได้บ่น้อท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ
อืม เออ ปู่ท่านมาให้เป็นปริศนาเนาะ
คันบ่ปริศนาก็สิอีกความหมายหนึ่งก็คือสิมีโชคมีลาภเนาะค่ะ
ใช่เลขแม่ครูเข้าแล้ว เอาจริงๆนะครับผมเนาะ แม่ครูเป็นคนใส่กำไลเก้าเศียร ตัวแม่ครูใส่เองก็ตีแทนเป็นสี่เนาะ ก็ตีเป็นเก้าสี่
ก็นั่นแหละลูกเก้าสี่
อืม แต่ว่าเรา
ทำไมไม่ตีเนาะ
เราไม่คิดถึงเนาะแม่ครูเนาะ
ใช่แล้ววันหวยออกมาเห็นเก้าสี่เมืองเกิง
เออ
กับปู่หินเนี่ยนะ
เออ ครับผม เสียดายเนาะแม่ครูเนาะ
นั่นเลยลูกเอ้ยวันหวยออกนะ
อืม ครับครับ
เห็นเลขออก
เลขเก้าแล้วเลขสี่
เลขเลขวันเลขออก
ใช่
ครับผม
มันเลขออกเนาะ
วันเลขออกเห็นแม่เอ้ย
เออ
ค่ะ
พอแต่หวยออกน้ำน้ำนั่งน้ำตาไหลคนเดียว
ครับผม
วันเลขออก
เสียดายใช่ไหมครับแม่ครู
จ้า
อืม แล้ว แล้วมีคนเห็นนอกจาก นอก นอกจากแม่ครูไหมครับ เห็นเก้าสี่
ไม่มีใครเห็นก็ไม่มีใครมาเนาะ
อื
จ้ะ
ม ครับ โอ้ยเสียดายเนาะแม่ครูเนาะ
อย่างลูก แม่น้องอานนท์เขาก็ไม่ได้สนใจแบบนี้ไง
ครับ
คือคนเดียวเห็นคนเดียวมองคนเดียวมองผ่านไปก็มองผ่านมาก็มอง
ครับ
เก้าสี่โอ้
อืม ครับผม แล้ว แล้วงวดนี้ที่แม่ครูเห็น เห็นตัวไหนนะครับแม่ครู
แม่ครูเห็นเมื่อวานเนาะวันพระ
ครับ ครับ
แม่ครูก็เลยขอเอาแป้งไปลูบ
ครับ อ๋อ
ไปลูบเลยไม่เห็นเลยนะเห็นเมื่อคืน
ครับผม
เดินไปเดินมาหูยชัดมากสี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้าอืม
จ้ะแต่เจ็ดเก้าก็เคยออกแล้วเนาะแม่ก็
ครับ
มาอีกได้นะคะ
ไม่แน่นะครับเออ ออกแล้วออกอีกได้นะครับแม่ครู
อืม
อืม
ตัดเล่นสี่เจ็ดบ้างก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
สี่เจ็ด นี่ยังบ่ทันออกเนาะค่ะแม่
ผม เออสี่เจ็ด
จ้า
สี่เจ็ด สี่เก้า ก็ไปแล้วเนาะ
อืม
เจ็ดเก้า
นะครับ
ก็
เจ็ดเก้าก็ที่ออกงวดตอนนั้นเลยลูก
อืม
เออ
เจ็ดเก้าตรงๆเลย
ที่แม่ครูให้เจ็ดเก้าเม็ดเดียวนะ
จ้านั่นแหละลูก
แต่ว่าก็มีโอกาสมาเหมือนเดิมนะคะ
ครับ ครับผม
เนาะ
<chuckles> ช่วงนี้
เจ็ดเก้าออกบ่อยดิลูก
ค่ะ
ครับ
เจ็ดเก้า ก็ออกบ่อย
ครับแล้วก็เดี๋ยวโค้งสุดท้ายของงวดนี้เนาะเป็นโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะให้เจ้าอานนท์มาจับเลขธูปให้กับแม่ครูจุดงวดนี้
รีบทูบให้จ้าโค้งสุดท้ายก่อนเนาะลูกเนาะ
จับเลข
ค่ะ
โลจ้าจ้า
ธูปเอาเนาะแม่ครู ครับ เป็นวันไหนดีครับแม่ครูวันพระ วันพระสิบสิบอะไรนะสิบสาม
ตรงกับวันไหนวันพระมาวันพระดี
วันพระวันที่สิบสาม
สิบสาม
กว่าเนาะ
สิบสาม
สิบสามวันพระ
ครับสิบสามวันพระ
มาวันพระเนาะลูกเนาะ
ครับผม
วันพระแม่ก็จะไหว้ผลไม้มีอ่าแม่แม่ เอฟ ซี โอนมาเนาะถึงหวยไม่เข้าก็โอนมา
อืม ครับผม
อืมวันพระได้นับ
แม่คนหนึ่งก็โอนมาพันหนึ่งแล้วก็แม่อีกคนก็สองร้อยก็จะได้ไปซื้อผลไม้จ้ะ
ครับ ครับวันพระวันที่สิบสาม
สิบสามไหมลูก
เจ้านับสิผ่าน
อืม
ไปทันไหม
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ครับก็นับวันที่สิบสามงั้นเดี๋ยววันที่สิบสามนี่เราจะมาตามแนวทางของแม่ครูให้เจ้าอานนท์จับเลขธูปให้แม่ครูได้จุดเนาะแม่ครูเนาะวันที่สิบสาม
จ้าจ้าลูกจ้า
อืมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามแนวทางของแม่ครูด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดแนวทางของแม่ครูเนาะก็คือหลักๆตอนที่ ที่ว่าถ่ายคลิปแม่ครูอยู่ตอนนี้มีแค่ช่องหลักๆของแอดมินนิวเนาะทีมงานของ
จ้าก็มีแค่นี้เองลูกจ้าแค่นี้แหละลูกจ้า
เอ่อทีมงานแอดมินนิว นะครับผมก็อยู่ดูแลกันไปเรื่อยๆเนาะแม่ครูเนาะ
จ้าลูกจ้าแค่นี้แหละลูก
ครับครับผมก็สัญญาว่าจะไม่ทิ้ง เอฟ ซี แล้วก็เอฟ
จ้า
ซี นี่อย่าทิ้งแม่ครูรัตดาเนาะ
จ้าถึงเข้าไม่เข้ายังไงก็เนาะลูกเนาะ
เออครับผมอยู่ด้วย
ค่ะ
ก็อยากให้เข้าตลอดเลยหวยนะเนาะ
กันไป ครับผม
เลขอยากให้เข้าตลอดเป็นแนวทางนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เจ้าค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ไปยังไงก็ขอขอบคุณแม่ครูมากๆสำหรับแนวทางวันนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครูครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีจ้าลูกจ้า
ครับ นะครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ครูลัดดานะครับท่านผู้ชมเนาะเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านเลยนะครับแนวทางประจำงวดวันที่สิบหก มีนานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับตามนี้เลยนะครับตัวที่ขีดเส้นใต้เป็นตัวเด่นของแม่ครูลัดดายังไงก็ฝากตามแนวทางของแม่ครูลัดดาโค้งสุดท้ายด้วยนะครับผมเนาะจะมาให้เจ้าอานนท์จับเลขธูปให้แม่ครูลัดดาจุดเป็นโค้งสุดท้ายนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ